เหลือ4ชุดสุดท้ายแล้วเร็วใครได้ไปขอให้มีความสุขความเจริญนะใครใช้อยู่ใช้ประจำตุนเลยครับ มันมีอายุตั้ง3ปี สั่งเซรั่มแล้วครับ2ขวด ใช้ฉ่ำๆเลยเชื่อผม หน้ามันจะตึงกระชับ ลดอายุผิว ผิวจะขาวเนียน แล้วก็ใสสว่างขาวแบบเป็นดาราเลยเชื่อผม ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะตั้งแต่อายุ12เป็นต้นไป เนี่ยฮะคนที่ทำงานระดับผู้บริหารไฮโซนักการเมืองก็ใช้ดาราก็ใช้ นะฮะคนทำงานริมถนนหนทางผัดกับข้าวขายก็ใช้ สาวโรงงานก็ใช้หน้าใสมาก เหมาะกับทุกคนเลยทุกคน พนักงานออฟฟิศนี่ใช้กันโอ้โหฉ่ำเร็วๆทุกคนใครยังไม่ได้ไปกดไปกดซะ58 บาททาทั่วหน้ารอบดวงตาแล้วก็ทาคอแล้วก็หลังมือนะ ไปเร็วทุกคน ไป ไปไป เห็นไหม <coughs> คนที่ใช้จริง จริงใสเนียนจริงครับถ้าใครยังไม่รู้จักคำว่าผิวหน้าเนียน เรียนเชิญเอาไปทาเช้าเย็นนะใช้ครั้งแรกขอให้ใช้ตอนเย็นตื่นมาตอนเช้าคุณจะตกใจผิวหน้าคุณเลย เร็ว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  ยังปวดอยู่ครับเข่าเพราะว่ามันต้องค่อยๆหายครับแต่เหมือนมันดีขึ้นนิดนึงแล้วนะมันดีขึ้นนิดนึงแล้วนะ เร็ว บอสเล่าหน่อยค่ะทำไมถึงสนใจทำธุรกิจนางงามตอนแรกไม่ได้ทำไม่ได้สนใจทำ เป็นเพราะว่าทำงานอยู่กับที่เก่าทางช่อง3แล้วเขาให้เป็นหน้าที่ก็เลยต้องเริ่มทำพอทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ มุ่งมั่นอยากจะพัฒนาขึ้นมันก็เลยกลายไปเรื่อยไปเปื่อย นะฮะ มันก็เลยกลายมาจนถึงทุกวันนี้ครับถ้าเนาะย้อนหลังไปก็20 ปีเนาะ20 ปี20 ปี20 ปีนะพอดีเป๊ะเลย นับหัวท้าย พ่ออายุ57หน้าตึงเลยเซรั่มดีจริงดีจริงๆผมบอกเลยถ้าใครคิดว่าต้องการหน้าผิวขาวผิวใสผิวตึง ผิวเป็นดาราผิวเป็นออร่านะ โคตรตึงเลยตึงจริง ตึงสุด ตึงสุดเลยถ้าใครต้องการตึงใสขาว ผิวหน้าอ่อนวัยนี่คือตัวนี้เลย ถ้าใครมีของยี่ห้ออื่นอยู่มันอย่าทิ้ง สั่งเพิ่ม แล้วหยุดตัวอื่นสัก3 วันขอใช้ตัวนี้ สลับใช้ตัวนี้ก็ไม่มีวันแพ้ บอสเวอร์ชันนิ่งไม่ให้ค่าพวกหาแสง ไม่รู้จะไปให้เขาทำไมแล้วครับเรามาถึงจุดนี้แล้ว เราเข้าใจเขาเราสงสารเขามากกว่า ถูกไหมฮะ เร็วๆบอสหายไปไวหมอบอกว่าต้องใช้เวลาประมาณสัก3 วัน 4 วันนะครับ ใช้ดีจริงครับเห็นไหมล่ะทุกคนรีบไปกดตะกร้าเถอะ ของมันดีขนาดนี้แล้วจ่ายเงินน้อยๆแล้วของมาจากสวิส เนี่ยก็มาเนี่ย พวกอันเนี้ยผลิตภัณฑ์พวกนี้ต้องใช้สารสกัดพวกนี้จากสวิสจากอิตาลีจากฝรั่งเศสมันจะดีมากๆเราไม่ใช่ของไทยเลยนะ สองออกงานครั้งแรกสุดยอดมากๆเร็วๆหมาม้าเมี่ยงพาเที่ยวเร็วช่วยกันอุดหนุนหน่อยเร็วซื้อกดซื้อของคนละนิดคนละหน่อยผมจะได้เอาค่าขนม ไปซื้อขนมที่อเมริกาให้วีนากับเดลกับ <coughs> แพรวกินเร็ว เร็ว5 4 3 2 1กดก่อนเร็วกดก่อน อันไหนเถอะ อย่าไปเปรียบเทียบกันเลยครับ MGT กับ MUT อันไหนรักที่สุดอย่าไปเปรียบเทียบเลยถ้าถามกันตรงๆเราก็ต้องตอบตรงๆว่า MGT กับ MGI คือจุดเริ่มต้น ของบริษัทที่ทำให้เรามีเงิน มากมายเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้แล้วก็ซื้อ MUT 25 ปีได้ แล้วก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของผู้บริหาร MU ได้มันก็ต้องยอมรับว่า นะฮะ MUT กับ MGI อ่ะมันก็คือสายเลือด และความรุ่งเรืองของเรา นะฮะเราพูดกันตรงๆไม่แอบ แต่ถามว่ามีความสำคัญไหมก็มีความสำคัญทุกเวทีที่เราถืออยู่อะครับที่เราเป็นเจ้าของ นะฮะ จะสงสารวีนาไม่ต้องไปสงสาร ไปสงสารทำไมน้องออกจะมีความสุขเป็น Miss Universe Thailand น้องมีความสุข น้องได้ในสิ่งที่ควรได้ แล้วน้องก็ดังน้องก็มีชื่อเสียง คนก็ชอบน้องเยอะ นะฮะไม่ต้องสงสารหรอกสงสารทำไมล่ะ สบายมากเรื่องแค่นี้เรื่องขี้ปะติ๋ว เรื่องขี้ปะติ๋ว ใครมันจะด่าจะว่าอะไรปล่อยไปไม่ต้องสนใจ แม่แอนอยู่อเมริกาครับ ไม่ต้องไปสนใจ คนติดตาม1 ล้านแล้ว ไม่ต้องไปสนใจเรามีดีให้คนอิจฉา เรามีดีให้คนอิจฉา เรามีดีให้คนอิจฉา เราจงรักษาความดีเอาไว้ นะฮะ จบ ไม่เหนื่อยครับแต่เดินได้ไม่เยอะวันนี้ <laughs> เดินไปได้ประมาณพักหนึ่งแล้วก็เลยแบบขอพักก่อน เป็นกำลังใจให้บอสขอบคุณคุณนัทครับ เอาเร็วใครยังไม่ได้ไปจัดเซรั่ม58 บาทเอามือไปจิ้มเดี๋ยวนี้ เอาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้แล้วสำหรับผิวหน้าเอาสิ่งที่คุณจะได้เปลี่ยนผิวหน้าคุณให้เป็นผิวหน้าอ่อนวัยใสขาวแล้วยังไม่เอาก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วมัวแต่ไปซื้อของแพงก็ไม่รู้จะทำยังไง <coughs> ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ มางานไทยเฟสวันไหนบ้าง เดี๋ยวผมดูตารางนะมันมีทั้งไทยเฟสมีทั้งไปสถานทูตมีทั้งไปไวท์เฮาส์แต่ผมไม่รู้ว่าไวท์เฮาส์ในส่วนไหนบ้างนะ ทานน้ำเยอะใช่หมอบอกให้ทานน้ำเยอะๆไปเร็วๆกดชเบลกับปินตอนนี้ เทศกาล MGI กำลังมาถึงแล้วทุกคน ทุกคนไปกดก่อนเร็ว เซรั่มสวิสคือตัวท็อป ตัวที่ทำให้ผิวหน้าของคนแบบโห ปังมากๆใครยังไม่ได้ไปกดไปกด งาน final 18 นี้18ไหนคะ18ไหนฮะ18อะไรอีกทำอะไรกันอีก18ไม่รู้ หายไวๆขอบคุณครับเนี่ยนั่ง เอาเล่าขาวางอยู่เนี่ย ตัวเอียงๆอย่าว่ากันนะฮะ เร็วทุกคน เร็วๆใครผมน่าเชื่อถือไหมถ้าน่าเชื่อถือไปกดเซรั่มสวิตเซอร์แลนด์คนละ3 ขวด4 ขวดไป ผมว่าผมทำอะไรผมทำเน้นคุณภาพและเน้นจริงนะรับปากก็ทำจริงเซรั่มสวิตตัวนี้โคตรดีจริงๆใช้เช้าเย็นจบไม่ต้องใช้อะไรอีกเลยใช้ทั้งหน้าเลย ยิ่งใช้เยอะหน้าก็ยิ่งเด้งมาก ส่วนตอนเช้าใช้เสร็จแล้วพอมันแห้ง